สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะ Half ใช่เลย ไม่ใช่ละ ไป5 ล้าน กับ แผนที่ใหม่นะครับ ถ้ำ น้ำไม่แข็ง ตึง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  ตึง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  กาตังฟ้า วันนี้โชคดี กดครั้งแรกได้เลยเนี่ย คุณลิน คุณไอซ์ รออีกคนนะครับ รางวัลการเข้าเกม ผมก็เพิ่งซื้อเนี่ย ลูกเต๋าใหม่มาเนี่ย ลูกเต๋าหิมะ ไม่รู้มันจะ เอฟเฟกต์สวยแค่ไหนครับ เดี๋ยวไปดูในเกมนะ อ้าว ออกไปทำไมเนี่ย ตึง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  โอ้ คนไม่มีเลยครับวันนี้ สงสัยเขายังไม่ตื่นกันครับ รออีกคนนึง ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะ วุ่นๆกับเรื่องกล้อง กลายเป็นคนบ้ากล้องมาละ <laughs> อีกคนเดียวเนี่ย นานจุง งั้นผมไปรอคิวใหม่ดีกว่า เชอร์ล็อกโฮมเหรอ ว้าว มาแล้ว คนเทพนะ เทพจริงหรือ จะสู้ได้หรือ จะรีบออกไปไหนกัน คงมีเลยมีเลยมีเลย จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหมที่จะมองตาหัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน เมื่อไรจะได้เล่นเนี่ย เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเรา กดสิครับกดสิ
เริ่มเกม
เอา let's go let's go
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แต่ละคนนี่
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
จัดเต็มจริง ยังไงก็สู้ผมไม่หรอกผมเทพกว่าดูของซี่
Double 10สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรอะค่าพาทางคูณ2
9
ชิบหายแล้วไปตกนี่สวยแน่นอนครับ
เสี่ยงดวง
เข็มกัดน้ำแข็งทำอะไรได้วะ เมื่อตกจุดคริสตัล
ตาฉันแล้ว
โอ้
Double 12
โอ้สวยดีนะลูกตาน้ำแข็งเนี่ย
พิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ผมสร้างสองหลังครับ
ตาฉันแล้ว
ไม่งั้นเขาจะยึดไปสร้างแลนด์มาร์กได้
5
นัชชานิชา
5
แผนที่น้ำแข็งก็แผนที่ใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ยเพิ่ง อัพมาได้ 2-3 วันแล้วเนี่ยครับ
5
ตื่นเช้ามาก็ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเล่นนี้เสร็จก็จะไปเล่น
11
Tomb Raider แล้วฮะ ภาค2ของ Lara Croft
ตาฉันแล้ว
เคลียร์แล้วนะแต่ ว่าจะไปเก็บของให้ครบ
8 11
จะเอาเกาะไม่ได้เกาะสักที
พลังคริสตัล 9
ทำลายธารน้ำแข็ง
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 3
นี่เกาะมาแล้วครับ
5
ไม่ต้องยกนิ้วก็ได้ ไลน์มาเข้าตอนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
เกาะเลยพี่ไปเกาะเลยพี่
7
บ้า ขี้แตก หืม
5 ตาฉันแล้ว 11เสี่ยงดวง 9
บวก 40% ทีเหรอ
เสี่ยงดวง
โอ้โห อะไรจะโหดขนาดนั้น
สร้างแลนด์มาร์ค 5 9 ตาฉันแล้ว 3 เลือกพื้นที่พิเศษ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค 7 9
บินไปเลยครับแล้วก็มาเกาะซะ จะได้ชนะ
Double 4
โดนแย่งไปแล้ว
10ตาฉันแล้ว
triple ก็ได้ครับพี่
9
ตายแล้ว
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกันนะ
ใช้สี
8เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ได้ยึดพื้นที่แล้วตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นอย่างนี้เล่นเหรอ
8 9
โอ้ ที่แพ้แล้ว
7 9ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 8ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงเนี่ย มีที่ลงแล้วเฮ้ย
10 10สร้างแลนด์มาร์ค 10
ไปเลยครับ5 ล้าน
ตาฉันแล้ว Double 10ตาฉันแล้ว 4
เรียบร้อยครับผมโรงเรียนจีน
9เย้ Double 8
ลงไปทำไม
5
เออแพ้แล้วอ้าว มันไม่มีตังค์ซื้อเว้ย ไม่มีตังค์ซื้อก็เสร็จสิ
Double 12ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคครับ แล้วก็เล่นพอหอมปากหอมคอเนาะ ไม่มีอะไรจะพูดเลยตอนเช้าเนี่ย งงเงียงงเงีย
สวัสดีค่ะ
อันยองฮะ เจอปืนครับผม